ในวันที่อากาศอบอุ่นวันหนึ่ง ไม้เด็กชายวัย6 ขวบ ที่กำลังเล่นอยู่ที่สวนสาธารณะตามปกติ กับราตรีเพื่อนสาวของเขา ราตรีเป็นเด็กสาวอายุเยอะกว่าประมาณ3 ปี เธอไว้ผมยาวสลวยสีดำตัดกับผิวขาวนวลของเธออย่างสวยงาม แม้ราตรีจะดูงดงามเหมือนกับตุ๊กตาปั้น แต่เธอก็เป็นเด็กที่ซนมากในระดับหนึ่ง เมื่อถึงเวลากลับบ้าน แม่ของราตรีก็มารับตามเดิมเหมือนปกติในทุกๆวัน แต่วันนี้มีบางสิ่งที่ต่างออกไป ด้านหลังของแม่ราตรีมีหญิงสาวร่างสูงราว2 เมตร ในชุดกระโปรงสีขาวยืนอยู่ด้านหลัง เธอยืนอยู่นิ่งๆ ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ ราวกับว่าเป็นรูปปั้นที่ถูกสร้างขึ้น ดวงตา สีผิว เส้นผม หรือแม้แต่ขนตาและริมฝีปากของหญิงสาวนั้น เป็นสีซีดเผือก ราวกับหิมะในฤดูหนาว ให้ความรู้สึกอึดอัดและว้าเหว่อย่างบอกไม่ถูก
นี่ราตรีเธอมีพี่สาวด้วยเหรอ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไม่มีนะ ฉันไม่เคยมีพี่สาวสักหน่อย
แล้วคนที่อยู่ข้างหลังนั่นใครอะ
ก็แม่ฉันไง ถามอะไรแปลกๆ
ราตรีตอบกลับ ก่อนจะหันหน้าไปคุยกับแม่
ใช่ไหมคะแม่
ใช่จ้า <laughs> วันนี้คุณน้าก็ขอพาราตรีกลับไปก่อนนะจ๊ะ
ทำไมวันนี้กลับไวจังอะเล่นด้วยกันได้แค่แป๊บเดียวเอง
วันนี้ราตรีมีติวหนังสือนิดหน่อยนะจ๊ะ เอาไว้วันพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกันใหม่นะ น้าสัญญาเลยว่าไม้จะเล่นกับราตรีจนลืมเวลาไปเลย
ไม่เอาอ่ะแม่ พรุ่งนี้หนูจะรีบกลับบ้านไปดูเจ้าหญิงดวงจันทร์
งั้นก็ชวนไม้มาดูที่บ้านด้วยละกันเนาะ
โอเคค่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะไม้ บ๊ายบาย
โอเค เจอกันพรุ่งนี้นะราตรี
หลังจากที่ทั้งคู่เดินจากไป หญิงสาวในชุดกระโปรงขาวที่ยืนนิ่งมาตลอด ก็ได้เคลื่อนตัวตามราตรีไปอย่างช้าๆ ในระหว่างที่สองแม่ลูกกำลังรอสัญญาณของไฟจราจรอยู่ตรงริมถนนนั้น หญิงสาวในชุดสีขาวก็ค่อยๆโน้มตัวลง และนำมือที่มีขนาดใหญ่เท่าใบลานของเธอ มาปิดตาของราตรีจากด้านหลัง ไม้ที่เห็นเหตุการณ์เช่นนั้น เขาก็ไม่ได้คิดอะไร ก่อนจะปั้นทรายต่อไปเป็นรูปทรงต่างๆ ตามประสาเด็กวัย6 ขวบ ทันใดนั้นเอง เสียงเบรกของรถยนต์ก็ได้ดังขึ้น ไม้รีบเงยหน้าตามเสียงนั้น ก่อนจะเห็นว่ามีรถสีขาวคันหนึ่งหลุดโค้งมาพุ่งชนกับเสาไฟจราจร ที่ราตรีและแม่ของเธอกำลังรอไฟแดงเพื่อข้ามถนนอยู่นั่นเอง
เฮ้ย ไปดูคนเร็วว่ามีใครบาดเจ็บบ้าง เดี๋ยวผมจะโทรเรียกรถพยาบาลกับตำรวจให้เอง
เสียงชายคนหนึ่งดังขึ้น ผู้คนมากมายมามุงดูสถานที่เกิดเหตุ คนแล้วคนเล่าจนแออัดไปหมด หญิงสาวในชุดกระโปรงสีขาว ค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาจากฝูงชน เธอเดินมาที่ไม้ที่กำลังนั่งเล่นอยู่ก่อนแล้ว จากนั้นเธอก็นำนิ้วชี้มาแนบริมฝีปาก แสยะยิ้มกว้างแล้วค่อยๆจางหายไป
ราตรี
หลายวันผ่านไปในงานศพของราตรี แม่ของราตรีนั้นยังโชคดีที่ไม่ได้เสียชีวิต แต่นอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาล ไม่ได้สติมาตั้งแต่ตอนนั้น ส่วนราตรีและคนขับรถตายคาที่ ตำรวจแจ้งกับพ่อของราตรีว่าผู้ก่อเหตุนั้นมีอาการมึนเมา และได้ขับรถทำให้ควบคุมรถไม่อยู่ และเสียหลักไปในที่สุด ในงานศพมีแต่เสียงร้องไห้ของเหล่าเครือญาติ เนื่องจากราตรีเป็นเด็กสาวที่สดใสและสนิทกับญาติๆทุกคน นั่นทำให้การสูญเสียครั้งนี้เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากของบ้านราตรี
ทำไมล่ะ ทำไมต้องเป็นลูกด้วย
พ่อของราตรีร้องไห้อย่างบ้าคลั่งต่อหน้ารูปภาพเปื้อนรอยยิ้มของลูกสาว ไม้ที่เข้ามาเยี่ยมงานศพของราตรีก็ได้แต่นิ่งเงียบไม่พูดอะไร เขานั่งมองรูปงานศพของราตรีอยู่เงียบๆ ด้วยสายตาที่เศร้าสร้อย หวนนึกถึงวันวานครั้งที่เล่นด้วยกันในอดีต
เสียใจด้วยชาตรี ทางเราอาจจะช่วยอะไรไม่ได้มาก แต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อหาพวกเราได้ตลอดนะ ยังไงพวกเราก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน
ขอบคุณมากนะ สมอน
แม่ของไม้ได้พูดกับพ่อของราตรีอย่างห่วงใย ทั้งคู่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยม ความผูกพันของสองครอบครัวนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างแน่นแฟ้น ขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยอยู่นั้น จู่ๆก็มีหญิงสาวในชุดกระโปรงสีขาวก็ได้โผล่ขึ้นมาอีกครั้งจากทางด้านหลังของพ่อราตรี เธอนำมือมาปิดตาของพ่อราตรีพลางแสยะยิ้มน่ากลัว
ยายนั่นอีกแล้ว
ไม้คิดในใจ ก่อนที่พ่อของราตรีนั้น จู่ๆก็มีอาการโรคหัวใจกำเริบต่อหน้าฝูงชนในงานศพมากมาย ที่กำลังนั่งฟังบทสวดและพระก็ได้ลุกขึ้นมาดูอาการอย่างตื่นตกใจ พวกเขาเรียกรถพยาบาล แต่มันก็สายเกินไปเสียแล้ว วันนั้นกลายเป็นวันที่สองงานศพได้ถูกจัดขึ้นในสถานที่เดียวกันในที่สุด หลายปีผ่านไป ไม้ได้โตเป็นหนุ่มวัยรุ่น แต่แม้กระนั้น ความทรงจำแย่ๆของเขากับหญิงสาวชุดขาว ก็ได้ติดอยู่ในใจของเขาตลอดมา เขาตั้งชื่อมันว่า ยมทูตสีขาว ทุกครั้งที่เขาเห็นมัน เขาจะพยายามเข้าไปเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ เพราะเขาไม่อยากให้ใครตายต่อหน้าต่อตาของเขาอีก
ระวังครับ หลบไป ถอยไป
แม้เขาจะช่วยไว้ได้หลายคน แต่ก็มีอีกหลายคนที่เขาช่วยเอาไว้ไม่ได้ วันและเวลาผ่านไป ในช่วงทัศนศึกษาของเด็กม.ปลายนั่นเอง ในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งรถบัส เพื่อไปยังวัดบนภูเขาอยู่นั้น ยมทูตสีขาวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้มาเพียงตัวเดียว ไม้ที่เห็นดังนั้นก็ตื่นตกใจอย่างมากเขาทราบได้ทันทีถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม้จึงตะโกนให้รถบัสนั้นหยุดอย่างบ้าคลั่ง
หยุดรถหน่อยครับ ขอลาหยุดรถก่อน
ไม้ตะโกนเสียงดังจนทุกคนตกใจ เกสรคุณครูประจำชั้นของไม้รีบวิ่งเข้ามาหาไม้ เธอโอบกอดไม้อย่างนุ่มนวล พลางลูบหัวอย่างอ่อนโยน
ไม้ เป็นอะไร อาการกำเริบเหรอ สงบใจไว้นะ ทานยาก่อนนะ ใจเย็นๆนะ
พูดจบ คุณครูเกสรก็ได้หยิบยาระงับประสาทขึ้นมาให้ไม้กิน แม้ว่าไม้จะบอกไปสักกี่ครั้งว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นเป็นเรื่องจริง แต่ทุกคนกลับมองว่าไม้นั้นเป็นโรคทางจิตที่มักจะเห็นภาพหลอนของหญิงสาวในชุดกระโปรงสีขาวอยู่ตลอดเวลา
ไม่เป็นไรนะไม้ ไม่มีหญิงสาวชุดขาวอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่มี ใจเย็นๆนะไม้ ไม่เป็นไร ครูอยู่นี่แล้วนะ
คุณครูของไม้พูดปลอบใจไม้พร้อมกับโอบกอดเขาอย่างอบอุ่น กลุ่มครูได้สั่งให้หยุดรถเพื่อรอให้อาการของไม้กลับมาเป็นปกติ แต่กลุ่มยมทูตสีขาวได้เริ่มนำมือของพวกเธอค่อยๆปิดตานักเรียนทีละคนอย่างช้าๆ
อย่าหยุดรถนะ ขับต่อไป อย่าหยุดนะ
สิ้นเสียงตะโกนของไม้ รถบรรทุกที่ขับสวนมาได้แหกโค้งและชนรถบัสของโรงเรียนไม้เข้าอย่างจัง รถบัสนั้นได้พลิกคว่ำตกเหวไปจนสภาพดูไม่ได้เลยทีเดียว แต่ก็ยังโชคดีที่มีนักเรียนและครูบางคนที่รอดจากเหตุการณ์นั้น แม้จะอยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัส แต่ก็ถือว่าโชคดีที่อย่างน้อยก็รอดมาได้
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม้ที่เพิ่งตื่นจากอาการโคม่าได้เอ่ยถาม เขาค่อยๆลืมตาขึ้นมาก่อนจะเห็นหน้าพ่อและแม่ของเขาที่ร้องไห้อยู่ใกล้ๆ
ขอบคุณพระเจ้า พ่อเรียกพยาบาลเร็ว บอกพวกเขาว่าลูกเราฟื้นแล้ว ไม้เป็นไงบ้าง โอเคไหม เจ็บตรงไหนไหม
แม่ของไม้เอ่ยถามไม้ด้วยความเป็นห่วง เธอไม่ได้หลับมาหลายคืนหลังจากที่ทราบว่ารถบัสที่ไม้เดินทางไปด้วยเกิดอุบัติเหตุถูกรถบรรทุกชนจนเสียหลักตกเหวไป เธอโอบกอดร่างแสนบอบช้ำของไม้อย่างอ่อนโยนพร้อมกับหยาดน้ำตาที่ไหลริน
ผมปลอดภัยแล้วครับแม่
หลังจากพูดจบไม้ก็ได้เหลือบตาไปเห็นยมทูตสีขาวที่กำลังยืนแสยะยิ้มอยู่ทางด้านหลังของพ่อและแม่ มันค่อยๆเดินมาอย่างช้าๆและค่อยๆยกมือสีขาวซีดขึ้นมา
ไม่นะ อย่าพรากแม่ฉันไป ไม่เอานะ
ไม้เป็นอะไร อาการกำเริบเหรอ นี่พยาบาลอยู่ไหนหมด นี่มาดูอาการลูกฉันเร็ว
ไม้เอาแต่ตะโกนจนสุดเสียงด้วยความกลัวและความเป็นห่วงแม่และพ่อ แต่มือสีขาวซีดนั้นก็ค่อยๆยื่นเข้ามาผ่านทั้งแม่และพ่อของไม้มา ค่อยๆยื่นมาตรงที่หน้าของไม้อย่างช้าๆ ก่อนที่มือขนาดใหญ่นั้นจะปิดดวงตาของไม้จนมองไม่เห็นแสงใดอีกเลย
ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกัน <laughs>